แรงไม่หยุด แฉนิสัยแท้จริงอดีตสามี พูดหมดเปลือกอีกครั้ง ต่าย ชุติมา เล่าวีรกรรม ทิม พิธา ทำเอาหลายคนไม่เชื่อหู กระแสมาแรงยิ่งกว่าพระเอกแล้วตอนนี้ สำหรับ ทิม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล ในด้านชีวิตส่วนตัวก็ถูกพูดถึงอย่างมาก เพราะเคยสมรสกับ ต่าย ชุติมา ทีปนาถ นักแสดงชื่อดัง ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ได้หย่าขาดจากกันแล้ว มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกัน1คนคือน้องพิพิม ล่าสุดในรายการแย่งซีนทางช่อง 8 แพรรี่เป็นพิธีกร ได้เชิญต่ายมาออกรายการ ต่ายได้ออกมาเล่าเรื่องชีวิตส่วนตัวในตอนนี้ว่า แพรรี่ถามว่าในอายุเพียงแค่7ขวบ เขาเข้าใจความสัมพันธ์ของพ่อแม่หรือยัง ต่ายได้ตอบว่าเราบอกสอนเขาตั้งแต่ 2-3 ขวบ ตอนนั้นอยากให้พ่อแม่อยู่ด้วยกันลูกก็พูด ตอนที่น้องยังเด็ก เราก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องทำงาน เราปรึกษาหมอตลอดควรพูดแบบไหนให้เหมาะสมกับช่วงวัย แต่ตอนนี้เขาก็เข้าใจดีเราอธิบายความจริง แพรรี่ถามต่ออีกว่าน้องติดใครมากกว่ากัน ต่ายบอกว่าน้องจะอ้อนคุณพ่อมากกว่า คุณแม่ระเบียบเยอะ แพรรี่ถามว่าแล้วปกติเจอกันบ่อยไหม ต่ายบอกว่าเราเจอกันช่วงเทศกาลคริสต์มาสวันเกิดพีพิมพ์ เริ่มต้นจากน้องพีพิมพ์อยากทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา เราก็หาโอกาสที่เหมาะสม แพรรี่ถามว่าพ่อเขาเป็นคุณพ่อแบบไหน ต่ายได้ตอบว่าเขาเป็นคนโรแมนติกนะ ซื้อดอกไม้วาเลนไทน์ให้ลูกทุกปี เคยมีฝากลูกมาบอกเราว่าป่าป๊าคิดถึง แพรรี่ถามว่าเขาลงการเมืองเต็มตัวมีเวลาให้ลูกไหม ต่ายตอบว่าเขาก็ทำเต็มที่ของเขา เวลาที่เขาว่างจากงานเขาก็จะอยู่กับลูกตลอด แพรรี่ถามว่าความประทับใจเกี่ยวกับเขาที่เรายังเก็บไว้ ต่ายได้ตอบว่าเสน่ห์ก็ต้องหน้าตา เขาเป็นคนข้างรักด้วย เขาจะชัดเจนลงรูปคู่ ไปไหนมาไหนรายงานตลอด หมายถึงตอนนั้นนะ